มื้อนี้แกงไอ้หน่อไม้ดองครับพี่น้อง ตำพริกก่อนครับ แกงปลาครับ ปลานิ่น แกงหน่อไม้หน่อไม้ดองครับนี่ครับ หน่อไม้ก็น้อยเดียวเองขวดหนึ่งพุ่นน่ะตอนตัวปลาตัวใหญ่ <laughs> ปลานิ่น โอ้ย เอานี่นะครับถ้วยเดียวก็พอแล้ว กินหลายมัน เกลือเร็วตัวไอ้ แกงไอ้ หน่อไม้นี่ครับ หน่อไม้ดองเนาะ เมนูมื้อนี้ครับ มันครับเดือดฟุบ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 เลย จะแซ่บ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ กับข้าวเช้านี้นะครับนี่ อืมคนหุ่นๆนะครับไง ต้มหัวเดียวครับเพราะว่า มันหลายโพดกินบ่หมดครับบางเทื่อเสียดาย เสียดายนะครับ ปลาไหม อืม จวดพี่น้อง น้ำตกพี่น้องน้ำตกข้อหมูย่างครับมื้อนี้ครับนี่ครับ จวด กับของมื้อนี้ครับ น้ำตกหมู นี่ของมากครับนี่กระเทียมนี่ครับนี่ กระเทียมไอ้โทนนี่ครับนี่ กินแล้วแข็งครับ แข็งซุมือ อันนี้ก็อ้อมปลาเนาะครับเนาะ มันอ้อมปลาเนาะครับแกงหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ส้มใส่หัวปลา ผักครับ ครับอืม อาหารมื้อนี้ก็ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง